จากวิดีโอเกม Pioneer นะคะ บรรยากาศในเกมนี้ดูเข้มข้น และเต็มไปด้วยปริศนาจริง ๆ ค่ะ
ครับผู้เล่นจะถูกส่งไปยังเกาะโซเวียตที่ล่มสลายเต็มไปด้วยภัยอันตรายและสิ่งผิดปกติที่เรียกว่า Anomaly
การเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้คงไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ แล้วเราต้องเจอกับอะไรบ้าง
หลักๆ คือการเอาชีวิตรอดครับต้องต่อสู้กับสัตว์กลายพันธุ์ผู้เล่นคนอื่น และกลุ่มอิทธิพลต่างๆ บนเกาะและที่สำคัญเป็นเกม MMORPG ด้วยที่ผสมผสานการยิง FPS เข้าไปด้วย
แล้วเป้าหมายหลักของผู้เล่นใน Pioneer คืออะไรคะ
ของสถานที่อันลึกลับนี้ครับ แล้วก็สร้างอิทธิพลบนเกาะ